สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo อีกเช่นเคยนะครับ ประเด็นของวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือเรื่องของยางติดรถยนต์นะครับ ยางติดรถยนต์ของ Revo ส่วนใหญ่จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบรนด์นะครับสามแบรนด์ก็คือมี Bridgestone ตัว เอช ที หกแปดสี่ กับผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีแปดสี่ศูนย์ด้วยนะครับเป็นเป็น เอช ที นะไม่ใช่ไม่ใช่ เอ ที นะแต่แปลกใจนะตอนที่เป็นของน้าผมอะ่ะมันเป็น Bridgestone เอ ที แต่ผมจำซีรีส์ไม่ได้นะครับดูแบบเผินๆดูแบบผ่านๆนะครับแล้วก็ยางที่สองก็คือที่เราเจอกันบ่อยๆก็คืออ่ะเมื่อกี้มีสายเข้านะครับเดี๋ยวผมขออภัยนิดนึงนะครับพูดถึงเรื่องของยางเนาะเมื่อกี้อ่ามี Dunlop เอ ที เอ ที สองศูนย์นะครับรุ่นผมจะเจออ่าหลายๆคนก็จะเจอกัน เอ ที สองศูนย์ ซึ่ง เอ ที สองศูนย์ เราก็รู้ฉายาของเขาอยู่แล้วแข็งมันอาจจะนิ่มๆแรกๆกันแหละแรกๆมันก็ดูว่าโอ้ยขับได้มันความมั่นใจมันสูงมากเลยแต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งแม่เจ้า <laughs> ไม่ต้องสืบโดดมากนะครับ เอ ที สองศูนย์ มันดีนะมันเป็นยางที่แบบถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้แล้วแบบได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีอ่ะตัวนั้นมันเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะแต่ว่ามันมีข้อแต่ข้อข้อเสียของมันก็คือแบบเสียงดังเข้ามาในห้องก็ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับไอตัวอ่า yokohama ตัว จี เก้าสี่ ที่ผมเพิ่งใส่นะครับตัว จี เก้าสี่ ที่ผมเพิ่งใส่ก็เป็นยางติดรถของ Revo เหมือนกันนะครับเป็นยาง All Terrain หรือ เอ ที นั่นแหละอ่าส่วน เอช ที ก็เป็น High Terrain นะครับเป็นยางทางเรียบตัวนั้นนะยาง All Terrain ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามความเร็วจริงนะไม่ใช่ตามมาตรวัดนะครับแต่ถ้าเป็นยางทางเรียบอย่างอ่ะอย่างคันหน้าที่ขับขับหนีผมไปเนี่ยไอ้พวกนั้นต้องใส่ยางอ่า เอช ที นะครับแล้วล้อพวกพวกเตี้ยๆน่ะจะไม่ค่อยมียาง all terrain เหมือนเหมือนพวกยกสูงยกสูงจะมียาง all terrain เยอะแต่ผมไม่แน่ใจนะถ้ามีข้อมูลข้อข้อมูลไหนที่ที่ผมพูดผิดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแล้วกันนะครับอ่ะพอผมใส่พอผมเปลี่ยนจาก ดันลอปมาเป็น yokohama นะครับ ผมกลับประทับใจกับโยโกนะ เพราะว่าโยโกผมเคยขับครั้งหนึ่งตอนที่เป็นแท็กซี่ ตอนที่เป็นแท็กซี่ สี่เส้นนั้นใส่ yokohama ผมว่าโอ้โหมันมันเกาะถนนมันมันหนึบดีมันโอเคมากกว่า นะครับ และการเกาะถนนของโยโกอ่ะมันโอสุดแล้ว นะครับการเกาะถนนของโยโกมันโอสุดแล้วมันไม่เหมือนยางยี่ห้ออื่นนะครับ Bridgestone ผมก็เคยขับนะแต่ผมว่ามันมันก็ยังสู้โยโกไม่ได้ อันนี้คือความรู้สึกผมนะแต่คนอื่นอาจจะบอกว่าเออมันดีมันนู่นนั่นนี่อ่ะก็ไม่ว่ากัน นะครับ แต่รีวิวเลยว่า จี เก้าสี่ ที่ใครที่มียางติดรถอ่า yokohama จี เก้าสี่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะผมว่ามันโอสุดแล้ว นะครับมันโอมากโอกว่าโอกว่าตัวอื่นด้วย เหลืออ่าเหลือมิชลินที่ผมอยากใส่มากแต่พอดีว่ามิชลินตอนนี้ขาดตลาดแล้วตอนนี้ราคายางขึ้นไปเยอะมาก นะครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมนะ ขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณประมาณสัก สามสี่ร้อย เลยอะไม่เกินนี้ นะครับ อันนี้ขนาดผมซื้อร้านส่งนะ ร้านส่งยังบ่นเลยบอกโห ราคายางแพง ลูกค้าจะซื้อได้ไหมนะครับเขาก็ยังบ่นกัน นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาโทรศัพท์ไว้หน้าหน้ารถแล้วกันเนาะมันพูดยากครับมันถือยากอ่ะ อาจจะเจอแต่หน้ารถนิดนึง นะครับ พอเราใส่เราเราเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อโยโกผมก็รู้สึกมั่นใจขึ้นในการขับรีโว รู้สึกนิ่มขึ้นรู้สึกแน่น firm ขึ้น นะครับ firm ขึ้นนิดนึง ส่วนหนึ่งหลายๆคนบอกว่าเอ้ย มันเป็นเพราะอะไรเวลาทำไมทำไมช่วงล่างมันถึงได้กระด้างกระด้างอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งมันมาจากยางด้วยนะ นะครับส่วนหนึ่งมาจากยางด้วย โอ้ ยางถ้ามันถ้าแก้มมันเตี้ยแล้วแบบแก้มมันแข็งมากอ่ะมีโอกาสที่ถ้าเราใส่ลมเยอะโดดตึ้ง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 อันนี้ก็ข้อมูลไม่ไม่ไม่ชัวร์นะ หลายคนบอกว่าให้ไปศึกษาก่อนแต่ผมบางครั้งก็คือแบบเราใช้ความรู้สึกในการพูดอ่ะ เออเราใช้ความรู้สึกในการพูดบางครั้งเราก็เก็บข้อมูลมาค่อนข้างพอสมควรแล้วเราค่อยมา ค่อยมาเอ่อเก็บรายละเอียดหรือใส่รายละเอียดลงไปในคลิปแต่ละคลิปกว่ามันจะได้หนึ่งคลิปอ่ะมันยากมาก นะครับผมถึงบอกว่าใครที่ มีความรู้มากกว่าผมนะครับคอมเมนต์เข้ามา ผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะครับคอมเมนต์ก็คืออย่างน้อยก็คือเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบางเรื่องผมชินบางเรื่องผมรู้ผมก็บอกแต่ถ้าบางเรื่องเรื่องไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะ อ่าให้ทุกท่านได้คอมเมนต์เพื่อให้คนอื่นที่เขามา อ่านในคลิปผมเนี่ย ได้ แชร์ประสบการณ์เข้าหากันนะครับ หลายๆหลายๆคลิปที่ผมทำเนี่ยผมผมดีใจนะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งผมเองก็จะได้ทบทวนความรู้ไปในตัวว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้เราไม่รู้นะเรื่องนี้เรารู้นะนะครับ คนทำคลิปแบบไม่มีใครรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนศึกษามาบางครั้งยังพูดผิดเลยนะครับไปลองจับผิดหลายๆคลิปดูนะครับบางเรื่องก็ผิดนะแต่ผมก็ไม่ค่อยไปเข้าไปคอมเมนต์เพราะว่าบางถ้าเรื่องที่ผมรู้อ่ะแล้วผมไปคอมเมนต์เผื่อมันผิดมาอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ตอบโจทย์กันอีกทีมันก็ไม่ตอบโจทย์อย่างเงี้ยแม้กลายเป็นว่าอ้าวอยู่ดีมันก็ดราม่าใส่ในคอมเมนต์ผมอะไรเงี้ยนะครับแต่ของผมนี่ผมฟรีสไตล์ให้กับทุกๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์อ่ะพูดถึงเรื่องยางนะเนี่ยเนี่ยเวลาทำไมผมถึงกล้าบอกว่า ยาง all terrain ของ yokohama มันถึงได้ดีการเก็บรอยต่ออ่ะผมว่ามันไม่เด้งเท่ากับอ่าดันลอปนะดันลอปมันโยนเกินโดยเฉพาะเวลาแบบรอยต่อคอนกรีตอย่างเงี้ยรอยต่อคอนกรีตมันจะยึ้ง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 มันจะแบบมันจะเด้งขึ้นมาข้างหลังเลยหลายคนบอกว่าเป็นที่คัสซีบ้างเป็นที่นั่นนั่นนี่ผมว่ามันแล้วแต่คนขับนะแต่พอดีผมเป็นคนขับอย่างเดียวผมไม่ได้เป็นคนนั่งซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นรีโวถ้าเป็นรถส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็ก็จะเป็นในตัวสองพันยี่สิบแปดเนาะสองพันยี่สิบก็ไม่เคยขับเคยขับอยู่แค่เครื่องสองแปดแต่แบบว่าขับในชีวิตประจำวันอ่ะคือแค่ไปลองเฉยๆไปลองอ่ะใช่ก็เคยขับแค่พอแบบสังเขปไม่ได้แบบขับรถแบบเอ่อใช้ชีวิตประจำวันเป็นหมื่นโลเหมือนคนอื่นเขานะครับเพราะว่าตอนนี้สองพันยี่สิบก็เริ่มมีปัญหาหลายๆส่วนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับวันนี้คือพูดถึงเรื่องยางไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวได้ข้อสรุปละยางที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมใช้มามีสองยี่ห้อมีดันลอปก็ใช้มาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ผมอยากเปลี่ยนทิ้งตั้งแต่ สองหมื่น โลแรกผมพูดตรงๆนะผมอยากเปลี่ยนตั้งแต่ สองหมื่น ตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยเอาง่ายๆแต่พอดีเงินไม่มีเออก็พอเออใช้ใช้ไปก่อนปะค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยพออ่าพอเปลี่ยนมาเป็น yokohama ก็คือพยายามศึกษาเนาะมันมีมิชลินมิชลินเขาบอกว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแก้มมันจะแข็งก็เลยแบบเออเอาไงดีวะแล้วก็เลยแบบอุ้ยสามปีแล้วก็เปลี่ยนทิ้งแล้วสามสี่ปีแล้วก็เปลี่ยนทิ้งแล้วแล้วคงไม่ไม่มาเก็บนานอะไรขนาดนี้ก็เลยตัดสินใจใช้ yokohama และ yokohama ของผมนี่ก็คือผมได้ตอบโจทย์ว่าอ่า มันนิ่มขึ้นแล้วมันไม่กระด้างเหมือนแต่ก่อน นะครับ มันนิ่มขึ้นแล้วมันไม่กระด้าง มันทำให้ผมแบบตัดสินใจว่า สรุปได้ว่ายางยี่ห้อนี้ที่ผมเคยตั้งใจนะตั้งใจหนาว่าจะใส่ได้ใส่มาก็เป็นบุญบุญตาบุญโขมากนะครับ มันก็นิ่มสมคำล่ำลือของเขาจริงๆ และมันหนึบหนึบสมคำล่ำลือบวกกับช่วงล่างที่ยังไม่ ไม่อ่อนช้อยมากรถ ห้าหมื่น โล ไม่ค่อยได้ใช้สมบัติสมบัติก็มีอาจจะมีแบบไปตะกุยดินตะกุยทรายบ้างแล้วแต่ นะครับ สิ่งที่มันจะไปอย่างที่ผมบอกอะคือผ้าคลัตช์ไปแน่นอน เพราะว่าเออผมไปติดติดทรายแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปครับ อ่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ถ้าถ่ายคลิปนี้ก็แบบก็คงจะฮากันพอสมควรนะเออเอารถไปลุยทรายไอ หาดทรายขาว นะครับ ก็เลยลองลงไปเลยคิดว่าเออ รอบแรกมันไปได้เว้ยรอบสองไปไม่ได้เฉยเลยติดครับ เกือบตาย นะครับ เกือบเอาตัวไม่รอด อ่ะไหนไหนก็คลิปนี้ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือ yokohama คือจบสุดสำหรับผม แต่ถ้าใครมียางยี่ห้ออื่นที่ดีกว่า yokohama แนะนำเข้ามานะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ที่เขากำลังอ่านในคอมเมนต์นะครับ อ่านหรือดูในคลิปเนี่ย ได้สาระความรู้เพิ่มเติมออกไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรื่องไหนที่ผมพูดผิดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่อนุญาตให้ด่านะครับ <laughs> ให้คอมเมนต์มาเพื่อให้ความรู้กับคนที่เขา มาอ่านนะครับ อย่างน้อยก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปนะครับ เรื่องบางเรื่องผมอาจจะไม่ได้ชิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้องการคนที่มีความรู้เข้ามา แชร์ประสบการณ์ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ